ครับ
มันอยู่ไหนวะ
นี่นะครับ นี่ไม่ใช่หมอปลานะครับผม นี่เป็น
โอ้ย เต็มล็อกกูจะ
ทหารพราน
ลากตัวออกมาแล้วมึง นี่
อะไรเว้ยโอ้แมงป่อง
มันเข้าไปยังไงวะ
กำลังขุดหาแม่ปวกนะครับนางพญานะครับ มาลุ้นกันว่า จะได้ไหมครับ
มาลุ้นนะครับมาลุ้น ตรงแล้ว น่าจะอยู่แถวนี้นะ
อยู่ไหมครับ
ร้านมากินของอร่อยแล้วสิ
กินไปทำให้แบบรู้สึกฟิตปังใช่ไหมพี่
เออว่ะ เดี๋ยว
ขอย้ำอีกทีนะครับไม่ใช่หมอปลานะครับ
มา
เอาใจเบ็ด
นี่ครับได้แล้วครับผม
งานเบ็ดยัง
เดี๋ยวนะ
นี่นะครับ
สับแล้ว
แทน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  อยู่ไหมพี่
อุ้ยแม่มันอยู่ กัดกูเลย
ได้ไหม โอ้ ตัวเติบ
เอา
หยิบปากกินเลย
ไหนนะ ตัวใหญ่มากครับ
อุ้ย
กินแบบสดๆเรียวๆนะครับ
มาเลยไหม
โปรตีนสูงมากครับ นี่ รสชาติเป็นไงครับ
หวานมันครับ อร่อยมากหวานจะบอกเองก่อน
ตามล่าปลวกที่สองนะครับ โอ้ปลวกนี้ใหญ่มาก
ใหญ่แค่ไหนก็มีอยู่รังมีตัวเดียว
นางพญาปลวก ไม่ใช่นางพญาผมขาวนะครับ <laughs> เจออีกแล้วครับ แทนแทนแท
เฮ้ยมันเล็กจังวะ
น
ข้างล่างไหมมีอีกตัวนึงไหมข้างล่างนั้น ตัวนี้วะ
ไม่รู้รังหลอกว่าอะไรนะ
เบาเบาเบา
เดี๋ยวผ่าครึ่งก็อดนะพี่
รังความจริงด้วย
อยู่ครับอยู่ครับ นี่ โปรตีนสูง จัดไปเลยครับพี่พราน
กินมา
ผม
เจอก่อน
ยกให้พี่กินคนเดียว
เหมือนกันละ
ตามล่าปลวกที่สาม ดูกันว่าจะ
หมายแต่ว่านั่น
ปลวกนี้จะมีหรือเปล่านะครับมาดูกัน
ดังเลย
โอ้ยอะไรอะไรลำนี่เดี๋ยว
หลักยัน
หลักยัง
นะครับ ขุดหากันแบบนี้เลยนะครับ เจอไหมครับ
ตัวมันนิดเดียวเองนะใช่ไหม
ไม่ใช่เหรอนี่ อุ้ยแตกแล้วบอกไหม
แตกแล้ว โดนแล้ว ตัวเล็กครับตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวเล็กมากเลย
โอเคถือว่าได้นะครับ
ตัวอื่นนี่ นี่หว่าไป
ตามล่าปลวกที่สี่ครับ ไปกันนะครับ โอ้ ปลวกนี้ปลวกใหญ่เลย
หมอปลาภาคสอง
ขอย้ำนะครับ
หมอปลาภาคสอง
ไม่ใช่หมอปลานะครับ
น้องชายหมอปลาเหรอ
พูดถึงนี่อะไรต้องทำรั้วล้อมนะพี่นัทเนาะเป็นบ่อน้ำ กันคนตก
โอ้บ่อน้ำ
ขึ้นได้มันไม่ลึก
ลึกอยู่นะ
นะ
เจอยังครับ
อันนี้เจอง่ายๆนะ ง่ายโอ้ใหญ่
โอ้เจอแล้วครับผมปลวกที่สี่ครับ
พี่เบียร์ไปไหนวะ
ไม่เดิน
นอนเลย ไม่เดินพี่อ่ะ
นี่นะครับ ใหญ่มากครับผมนี่
นี่อ้วน
ดูกันนะครับ
หลวกไหนอีกทีนึง นี่นั่นนี่เลย
ไปตามล่าปลวกที่ห้ากันนะครับ นี่ปลวกที่เท่าไหร่แล้วปลวกที่ห้าไหม ปลวกที่ห้านะครับ เจอแล้วนะครับ
นี่นะบวกแรก
เอาเลยครับเอาเลย
โอ้เย็นมันล้วน ตามไปแต่ว่า กิ้งกือ
โอ้
มันร่วนมากเลยพี่หน้าถูกปากมาก
ครับสับโดนพอดีเลยโอ้โห แตกไหมอ่ะพี่
แต่ขาดครึ่ง
แตกขาดครึ่งเลยไม่เป็นไรกินเลยพี่กินเลย
ทราย
น่าจะมีอีกไหมครับ
เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้วะ ปกติมันอยู่ในนู้นเลยพี่ นี่รังมันโอ้โหใหญ่ด้วย
โอเคครับ นี่
ไม่มีแล้วเลย แน่ไปดูก่อน มันอยู่โพรงบนเฉย เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่
โดนแล้วครับ ตัวนี้มี
มีลุ้นครับมีลุ้น
เดี๋ยวจบ
น่าจะมี
ว่ะพี่นั่น
ตัวนะครับ
มีไหม น่าจะมี ว่านะ ไหนวะ ใช่เหรอ
ได้ไหมครับ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมเบียร์
ใช
ใช่
่
เบาเบาถึงแล้วถึงแล้ว มันเล็กจังวะ โอ้โห
ใช่ครับใช่ครับนี
เฮีย มี่สองตัวเหรอ
รังนี้มีสองตัวนะครับ ไป
มีไหม